ครับท่านผู้ชมครับเนื่องจากสายฉีดก้นนะครับ มันรั่วแล้วมันขาดแล้วมันเก่ามากดูสิครับน้ำฉีดออกมาเลยครับเราก็ต้องไปทำการเปลี่ยนสายนะครับใช้มานานมากแล้วนะครับ นี่ครับ ใช้ไม้ไอติมแปะกาวตาช้างดามไว้นะครับเนี่ย ก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับเดี๋ยวต้องจรไปที่ร้านนะครับไปซื้อสายเปลี่ยนมานะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ครับผมอุปกรณ์ก็จะมีนะครับผ้าเทปพันเกลียวนะครับแล้วก็ประแจนะครับ แล้วก็พระเอกของเราคือสายฉีดก้นนะครับ โอเคเราไปทำการเปลี่ยนกันเลยครับ ครับขั้นแรกเราก็หมุนเกลียวออกโอ้โหแน่นมากนะครับเราต้องใช้ประแจช่วยนะครับผม ครับเราก็ใช้ประแจช่วยขันนะครับ พอมันเริ่มได้แล้วเราก็เอามือหมุนออกได้เลยครับ จะแน่นหน่อยนะครับเพราะว่าใช้เวลานานนะครับสนิมขึ้น ปึ๊บแล้วก็หมุนหมุน ออกแล้วครับผม จากนั้นเราก็เอาเทปผ้าพันท่อนะครับมาพัน นี่ครับเราก็พันเลยครับ พันประมาณนี้ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะแถมยางมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เอายางนะครับใส่มาในนี้นะครับ ใส่มาในนี้ก่อนแล้วเราก็ค่อยเข้าไปเอาหมุนเข้าเกลียวอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับหลังจากที่เราหมุนเกลียวด้วยมือเข้าไปแล้วเราก็เอาประแจขันให้แน่นขึ้นอีกทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเราก็ไปเปิดวาล์วน้ำนะครับแล้วก็มาเช็คดูครับว่ามันรั่วหรือไม่ ครับผมหลังจากที่เราไปเปิดวาล์วน้ำแล้วเราก็มาเทสกันนะครับ โอเคครับ แรงกำลังดีนะครับไม่แรงมากจนเกินไป ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นสวยงามน้ำไม่รั่วซึมอีกแล้วนะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ทุกคนทำได้
ครับผมครับแต่กว่าจะเสร็จก็เล่นเอาเหงื่อแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเข้าห้องน้ำไปมันไม่มีพัดลมเนาะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมมาจนจบนะครับคลิปหน้าเป็นไรเชิญชมได้นะครับ